มาแล้วครับผม มาแล้ว นี่เลยครับ ช่อนตัวแรกมาแล้ว อยู่แล้วครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม มาแล้ว ช่อนแต้มที่สองแล้วครับผม มาแล้วครับผม แต้มที่สามแล้วครับผม มาแล้ว บอกว่า ปลารวมกันนะครับ เป็นปลา ปลาช่อนมันนี่ก็ได้ปลาช่อนมาหา ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นหมายคลองน้ำธรรมชาติครับผม คลองใหญ่เลยครับผม ช่วงนี้น้ำหลายเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงครับผม แดดกำลังดีเลยครับผม ว่าลองออกมาตกปลาช่อนลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามื้อนี้จะได้แต้มได้โตบ่นะครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้มื้อนี้ก็จะเป็นชุดเก่าครับผม ก็จะเป็นรอกไดวาทาทูล่ารอบ 8.1 นะครับเนาะ คันก็จะเป็นคันของอีโวเวท 820 ครับผม สาย PE 1.5 ครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้ผมจะลองตกเป็นกระดี่ไก่ชนนะครับเนาะ กระดี่ไก่ชนสีส้ม แล้วได้มาติดตามรับชมผลงานครับผม ว่ามื้อนี้จะได้แต้มบ่นะครับเนาะ และท่านใดที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ นะครับ ติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับผม โอ้ หลุด บ่อยู่ บ่อยู่ครับผม โอ้โห รถคันวัดอย่างดี เสียดายครับผม เอาไหมครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว นี่เลยครับผม ปลาช่อนตัวแรกของเรามาแล้ว สุดยอด เต็มปากเต็มคำ สุดยอดครับผม กระดี่ไก่ชนสีส้มนะครับ กระดี่ไก่ชนสีส้มทำงานอีกแล้ว ไซส์งามๆเลยครับผม ไซส์เกือบโลเลยนะ ครับผม ไซส์ปลา สวยๆเลยครับผม สุดยอด อาจจะย้อนแสงแน่หน่อยนะครับ ผม ไซส์ปลา ไซส์งามเลยครับผม อ้วนปุ๊กเลย สุดยอดครับผม กระดี่ไก่ชนสีส้มครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดครับ อยู่แล้วครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม มาแล้ว ช่อนแต้มที่สองมาแล้วครับผม สุดยอดครับผม น่าจะมีไซส์ครับผม โอ้ ไซส์งามเลยครับผม ไซส์โลอัพแน่นอนครับผม ยกวืดเลยครับ สุดยอดครับผม โอ้โห ไซส์นี่น่าจะมีไซส์โลครับผม โลอัพแน่นอน เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับนะ ว่าปลาตัวนี้จะน้ำหนักหลายปานใดนะครับนะ นี่เลยครับผม กระดี่ไก่ชนสีส้ม เดี๋ยวขออนุญาตใส่กริปเปอร์นะครับนะ ปลาตัวใหญ่ครับผม ย่านสะบัด อาจจะมือนิ้วฉีกได้นะครับนะ นี่ครับผม ไซส์ปลา โอ้แม่เจ้า นี่ครับผม ไซส์ที่สอง แต้มที่สองครับผม น่าจะไซส์โลอัพครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับนะ ไปครับผม สุดยอดครับ ครับผม เดี๋ยวมาชมน้ำหนักปลาตัวนี้นำกันนะครับนะ ว่าจะได้หลายปานใดครับผม นี่ครับ หลักเกณฑ์กิโลนะครับเนาะ เบิ่งน้ำหนักกันครับผม ว่าจะได้หลายปานใด ชึบ ใจเย็นลูก ใจเย็นลูก โอ้ เบาๆ ลูก โอ้ โอ้ เบาๆ ลูก เบาๆ ลูก นี่ครับ น้ำหนักปลาอยู่ที่โล 1.280 ครับผม โล 2 กับโล 3 ครับผม สุดยอดครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ มาแล้วครับผม โอ้ย หลุดซะแล้ว แต้มที่ 3 มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มที่ 3 แต้มสวยๆ แล้วครับผม สุดยอด ไซส์ใหญ่เลยครับผม ไซส์นี้น่าจะโลอัพอีกแล้วครับผม สุดยอดนะครับ โอ้โห โลอัพแน่นอนครับผม ไซส์สวยๆ แล้วครับผม เอาปลาครับ น่าจะตัวเท่าตัวเมื่อกี้นะครับ ประมาณโล 3 ครับผม ครับผม นี่นะครับผม ไซส์ปลา น่าจะอยู่ประมาณโล 2 โล 3 ได้ครับผม นี่ครับผม ไซส์ปลา ไซส์ตัวใหญ่ๆ สุดยอดเลยครับผม แต้มที่ 3 ของมื้อแล้วครับผม กระดี่ไก่ชนสีส้มครับผม วันนี้ทำงานดีมาก สุดยอดครับผม โอ้ย หลุดกิปเปอร์ครับผม เดี๋ยวปลดปลาแป๊บนึงครับ ครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักปลาตัวนี้ให้เบิ่งนะครับเนาะ แต้มที่ 3 ครับผม ปลาช่อนแต้มที่ 3 ของเรา มาเบิ่งน้ำหนักกันครับผม ว่าน้ำหนักได้หลายปานใดนะครับเนาะ ครับ ชึบ 1 กิโล 2 ครับ 1.2 公斤 ครับผม โล 2 นะครับเนาะ ตัวนี้ก็ส่ำตัวเมื่อกี้เลยครับผม เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามรับชมผลงานกันต่อครับผม เยอะครับ แต้มที่ 4 มาแล้วครับผม โอ้โห ดึงสายออกแล้ว โอ้โห ใส่โลอัพอีกแล้วครับผม ไซส์ใหญ่แล้วครับผม ไซส์นี้น่าจะโล 5 โล 6 ได้ครับผม แต้มที่ 4 ครับผม โอ้โห ความยาว ยาว <laughs> ขาเลยครับ ยาวสุดยอดเลยครับผม แต้มที่ 4 ของเรามาแล้ว สุดยอดครับ นี่ครับผม ไซส์ปลา ไซส์ใหญ่ๆ เลยครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม นี่ครับผม แต้มที่ 4 สุดยอดครับ ครับผม แต้มที่ 4 มาแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับนะ ว่าแต้มนี้จะได้ประมาณโล 5 โล 6 น่าจะได้นะครับเนาะ เพราะตัวใหญ่ ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้นี่ครับผม เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกันมัน ชุบ อึ๊บ น้ำหนักปลา โอ้ โล 5 โอ้ เบา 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 อย่าดิ นี่ครับผม โล 5 พอดีครับผม 1.500 พอดีเลยครับผม สุดยอด แต้มที่ 4 ของเราวันนี้ สุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ครับผม สำหรับตอนนี้ได้มาสี่แต้มนะครับนะ เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม ว่าจะได้แต้มเพิ่มบ่นะครับนะ เหยื่อก็ยังสภาพดีอยู่นะครับนะ ก็ยังใช้งานได้โอเคนะครับนะ บ่มีเบ็ดง้าง บ่มีเบ็ดนั่นนะครับนะ สี่ตัวไซส์ใหญ่ๆ เลยครับผม เดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อครับผม จะได้แต้มเพิ่มบ่นะครับนะ มาแล้วครับผม มาแล้ว แต้มที่ 5มาแล้วครับผม ปลาช่อนแต้มที่ 5ของเรามาแล้ว โอ้ นี่ครับผม โอ้โห กระโดดโชว์แล้ว เรามีไซส์ ใส่งามนะครับ แต้มที่ 5ของเรามาแล้ว อาจจะอยู่ประมาณสัก 7-8 ขีด เดี๋ยวว่านั่นก็จะประมาณนี้ครับผม ผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งนะครับนะ แต้มที่ 5ของเรา เต็มปากเต็มคำอีกแล้วครับผม นี่ครับผม เต็มปากเลยนะครับนะ ข้างในนะครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมปลดปลาแป๊บนึงนะครับนะ ครับผม ครับผม ปลาช่อนตัวที่ 5นะครับนะ ไซส์ก็ถือว่าไซส์งามอยู่ครับผม สุดยอดครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สุดยอดครับ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงครึ่งแล้วนะครับเนาะ นะครับผม แดดร่มลมตกครับผม มีธุระจะได้กลับบ้านก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวลองตกอีกจักไม้สองไม้ครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายปลารวมให้เบิ่ง เดี๋ยวจั่งได้มาเบิ่งว่าปลารวมมื้อนี้จะได้หลายบ่หลายนะครับเนาะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันครับผม เดี๋ยวตกอีกจักไม้สองไม้ครับผม ปลาก็ยังขึ้นจิบน้ำดีนะครับ นั้นแดดกำลังอ่อนๆ กำลังดีนะครับผม ถ้ามีธุระต้องกลับบ้านก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมื้อหน้ามีโอกาสว่างๆ เดี๋ยวจะมาตกปลาให้เบิ่งใหม่ครับผม สภาพหมายก็น้ำก็ยังหลายอยู่นะครับเนาะ น้ำหลายแต่ว่าปลาก็ขึ้นจิบน้ำเรื่อยๆ ครับผม ก็ถือว่ามีโตนะครับเนาะ อาจจะได้มาเล่นซ้ำหมายอีกดูๆ ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวเก็บของกลับบ้านนะครับนะ เดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมกันครับผม ครับ นี่ครับ อยู่เหยื่อกระดี่ไก่ชนสีส้มครับผม ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลารวมกันนะครับนะ ว่ามื้อนี้ได้ปลาช่อนจักตัวครับผม แล้วปลาช่อนมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนมาห้าตัวนะครับนะ ไซส์งามเลยครับผม นี่ครับผม ไซส์ปลา เดี๋ยวผมถ่ายกลับไปเบิ่งนะครับนะ นี่ครับผม ไซส์ปลา เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกระดี่ไก่ชนสีส้มครับผม อันนี้ก็จะประมาณไซส์ 6-7 ขีดได้ครับผม ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณโล 2 ตัวนี้ก็โล 3 ตัวนี้โล 5นะครับเนาะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณจัก 6-7 ขีดได้ครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับผม นี่เลยครับผม ก็จะวัดจากมือก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะ ไซส์ใหญ่ครับผม สุดยอด นี่ครับผม ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม ท่านใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับผม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับสภาพหมายก็ถือว่าโอเค ยังมาตกได้อีกโดนครับผม ปลาก็หลายเนาะครับเนาะ เดี๋ยวได้มื้อหน้าจะมาตกให้เบิ่งใหม่ครับผม สำหรับมื้อนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ